สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Climate Change Power รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนร่วมกันรักโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันโสภิตาสุรพินิจจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องถ้าโลกยังร้อนอยู่นะคะ สัตว์กินพืชเป็นสัตว์ที่เสี่ยงสูญพันธุ์มากกว่าสัตว์ชนิดอื่นค่ะ โลกของเรานะคะกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่จากวิกฤตการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิโลกนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีที่มาจากมนุษย์ค่ะที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ก๊าซเรือนกระจกอื่นๆนะคะออกสู่ชั้นบรรยากาศในช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ นอกจากมนุษย์แล้วนะคะ ธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างก็ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนี้เช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่นะคะ ซึ่งในอดีตเนี่ยบางชนิดได้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติแล้วเพราะการรุกรานของมนุษย์ค่ะ สัตว์กินพืชนะคะ ถูกนักนิเวศวิทยาแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยกล่าวว่าพวกมันอาจจะมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากกว่าสัตว์กินเนื้อนะคะ ถึงแม้ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยจะกังวลต่อสถานการณ์ของสัตว์กินเนื้อมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่หลายอย่างนะคะก็บ่งชี้ให้เห็นว่าสัตว์กินพืชอาจจะต้องแบกรับความเสี่ยงนี้มากกว่าสัตว์กินเนื้อค่ะ แล้วทำไมสัตว์กินพืชถึงเสี่ยงสูญพันธุ์นะคะ จากผลงานวิจัยนะคะก็ได้ศึกษาสัตว์มากกว่า สองหมื่นสี่พันห้าร้อย สายพันธุ์ พบว่าสัตว์กินพืชเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ หรือว่าสัตว์เลื้อยคลาน มีแนวโน้มที่จะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากกว่าสัตว์กินเนื้อค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ นักวิทยาศาสตร์หรือว่าผู้ที่ศึกษาเรื่องนี้เนี่ยก็มักจะบอกว่าสัตว์กินเนื้อมีโอกาสที่จะสูญพันธุ์มากกว่า เนื่องจากพวกมันเนี่ยจำเป็นต้องกินอาหารในปริมาณที่มากนะคะ แล้วก็ต้องอาศัยพื้นที่ขนาดใหญ่ในการหาอาหาร ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะไปทับซ้อนกับที่ดินของมนุษย์ค่ะ นำไปสู่ความขัดแย้งได้ อย่างไรก็ดีนะคะ กรณีศึกษาดังกล่าวจากนักวิทยาศาสตร์ก็ศึกษาเฉพาะเจาะจงมากจนเกินไปค่ะ แล้วก็เมื่อขยายสายพันธุ์สัตว์ที่ใช้ศึกษานะคะ ก็พบว่าสัตว์กินพืชเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากที่สุดในบรรดาสายพันธุ์ทั้งหมดที่นักวิทยาศาสตร์ได้วิจัยมาค่ะ การสูญเสียสัตว์กินพืชนะคะ ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสล็อตนะคะ เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าฝนค่ะ พวกมันนะคะจะทำหน้าที่เป็นสัตว์ที่คอยกระจายเมล็ดจากผลไม้ที่พวกมันกินค่ะ ถ้าไม่มีพวกนี้นะคะ ก็จะค่อยๆส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆค่ะ อย่างกรณีที่มีการสูญเสียแรดขาวเหนือเพศผู้ตัวสุดท้ายในป่านะคะ ที่เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ทางนักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ยังคงพยายามหาทุกวิถีทางค่ะ เพื่อดิ้นรนศึกษาค้นคว้านะคะ ที่จะหาวิธีช่วยให้สัตว์สายพันธุ์นี้เนี่ยด้วยการถ่ายฝากตัวอ่อนค่ะ ถึงแม้ว่าโดยรวมแล้วนะคะ สัตว์กินเนื้อจะมีความเสี่ยงที่สูญพันธุ์น้อยกว่าสัตว์กินพืชก็ตาม แต่สัตว์บางชนิดก็มีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์พอๆกับสัตว์กินพืชค่ะ อาทิ สัตว์ที่กินเศษซากสัตว์หรือว่าสัตว์กินปลา นั่นหมายความว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะมองข้ามหรือว่าละเลยสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะ แล้วก็การสูญเสียที่อยู่อาศัยจากฝีมือมนุษย์ ล้วนเป็นเหตุผลหลักค่ะที่ทำให้สัตว์กินพืชเนี่ยได้รับผลกระทบหนักกว่าสัตว์กินเนื้อ เพราะโดยธรรมชาติของสัตว์กินพืชแล้วนะคะ ปกติโดยส่วนใหญ่เนี่ยพวกมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าสัตว์กินเนื้อค่ะ ต้องหากินในปริมาณที่เยอะ แล้วก็ต้องการพื้นที่ที่อยู่อาศัยเป็นบริเวณกว้างนะคะ ในทางกลับกันค่ะ เมื่อพวกมันนะคะถูกรุกรานพื้นที่อยู่อาศัย ทำให้พวกมันเนี่ยหากินลำบากขึ้นค่ะ แล้วก็เสี่ยงสูญพันธุ์มากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง หากจะกล่าวถึงเรื่องการรุกคืบที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ ภายในเพียงช่วงสองชั่วอายุคนของมนุษย์เนี่ย โลกเราสูญเสียสัตว์ป่าไปแล้วกว่าร้อยละห้าสิบค่ะ โดยมีสาเหตุหลักมาจากการขยายตัวของเมืองนะคะ การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อเปลี่ยนเป็นที่อยู่อาศัย พื้นที่เกษตรกรรม เป็นโรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงการลักลอบล่าสัตว์นะคะ แล้วก็การสร้างขยะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ล้วนเป็นปัญหาหลักที่ทำให้จำนวนประชากรสัตว์ป่าลดลงนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ประเด็นของการสูญพันธุ์ของสัตว์กินพืชหรือว่าสัตว์กินเนื้อนะคะ รวมถึงการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้ ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในเหล่านักวิทยาศาสตร์ค่ะ ว่าควรชี้เป้าไปที่สัตว์จำพวกใดก่อนนะคะ หรือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยควรแก้ที่ต้นตอหลักนั่นก็คือมนุษย์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นนักล่าชั้นบนสุดของห่วงโซ่อาหารนะคะ เพราะว่าโลกที่ไม่มีสัตว์กินพืชนะคะ จะเป็นหายนะสำหรับระบบนิเวศทางธรรมชาติค่ะ ครั้งหน้านะคะ รายการ Climate Change Power จะมาพูดถึงปัญหาหรือว่าวิกฤตของโลกในด้านใด อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ